ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป สงสัยผมต้องใช้สูตร teleport ไปตีที่อื่นแล้วว่ะ ฮึบ ตีไกล NPC ตีแบบบลูทูธเฮียสูตรตีบลูทูธ ตีได้ป่าวะ มันจะตีได้ป่าวะตีแบบบลูทูธ เอ้าบวก5ติด เฮ้ยสูตรตีบลูทูธ เอาเรื่อง เอาเรื่องสูตรตีบลูทูธ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้อย่าไปบอกใครนะจำไว้นะอย่าไปบอกใครนะสูตรตีบลูทูธนะ อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร รู้กันแค่นี้ <laughs> เหลือจะเชื่อ <laughs> สูตรตีบลูทูธเอาเรื่องว่ะเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยมันใช้ได้มันใช้ได้ ขอตีแบบระยะไกลหน่อย สูตรตีบลูทูธว่าไง เหลือจะเชื่อบวก5ติดเหลือจะเชื่อ เกินไปเปล่า เฮ้ยกำเนิดสูตรใหม่ อย่าเพิ่งลองอย่าเพิ่งลองกันอย่าเพิ่งลองกันให้ผมลองก่อนอย่าเพิ่งลองใจเย็น เดี๋ยวเจ๊ง เหลือจะเชื่อ แงโธ่ ไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเฮ้ยแต่บวก5ติด2ที่มันเอาเรื่องว่ะ ขอทิกตีบวกว้าเมืองหน่อยทำยังไง กดวาร์ปครับกดใช้V wing อ่ะเนี่ย butterfly wing อ่ะระหว่างที่กำลังจะคุยกับ NPC ครับ กดปุ๊บแล้วก็คุย NPC แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะวาร์ปไปที่อื่น แล้วเราก็ทำการตีบวกนะครับก็หายใจเข้าลึกๆค่อยตีนะ ไม่ต้องรีบร้อนหายใจเข้าลึกๆสัก1 2 3ทีแล้วก็กดโป้ง <laughs> รู้เรื่อง เป็นความเชื่อนะเป็นความเชื่อเป็นสูตรที่มันก็ติดจะติดดีก็ดีอยู่แตกก็แตกอยู่ก็ วัดดวงกันไป โชว์ให้ดูสักหนึ่ง step ได้ไหมครับ <laughs> ได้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 จะทำให้ดู อยากดูวิธีการทำใช่ไหม สมมุติเราจะตีเมืองพายอนเนี่ยแล้วก็กด save พายอนครับ <laughs> ตีอะไรก็ได้ถูกๆโชว์ให้เด็กดูอ่ะ มีของอะไรบ้างวะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ talisman น่าจะได้อยู่มั้งไปลองดูลองดูขี้ยุอ่ะเราขี้ยุอ่ะ <laughs> ทำไมขี้ยุอย่างนี้ อันนี้18สรุปเงินที่ออฟแมวไม่ได้ออฟแหละ <laughs> บวกธนูบวก7เลยอ่ะ <laughs> เกินไป ถ้าติดขึ้นมานี่คือตำนานเลยนะผมบอกเลยตำนานเลยนะโหตามิน่าไม่มีอีก ติดขึ้นมานี่ระดับตำนานเลยนะ บานปลาย น่าจะไม่ได้ลง stream ไว้แล้ว <laughs> บานปลาย เนี่ยเวลาที่เราจะตีอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เราก็กด save ใช่ไหมกด save บันทึก warp เมืองไหนก็ได้ เมืองที่เราจะตีอ่ะ เสร็จแล้วเราก็เดินไปหา NPC ครับ แล้วเราก็อย่าลืมใส่ของที่เราต้องการด้วย เตรียมของให้พร้อม เสร็จแล้วกด warp ทีหนึ่งปุ๊บ กดคุย ตีบวก ปุ๊บ แบบนี้ แล้วเราก็กดหวด ป้าบ ประมาณนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมจะลองอีกอย่างหนึ่งดูดิว่าถ้าเราไม่คุยมันจะเป็นยังไง ผมคุยแบบนี้แค่นี้พอ มันจะขึ้นไหม เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ แล้วเราก็ กดเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ ของไม่พอ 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 แล้วก็หวด ปั้ง บวก5 ของจริง เงี้ย สุดจะล้ำ ของจริง แค่นี้แหละ ตีให้เด็กดู <laughs> สูตรตีบวกแบบบลูทูธเป็นไง ของจริงป่ะ นี่ต้องอยู่ใน ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ นะ ตามนั้นนะ ไปเราไปทำอย่างอื่นต่อ ถ้าไม่ยุก็ไม่ขึ้นนะครับ <laughs> ไง ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทุกคน เจ๊งมาอย่ามาโทษกันนะ ตามนี้นะ มีแค่สูตรให้ดูเฉย <laughs> เอาเรื่อง